จะเป็นยังไงถ้าผมจับ AI มาแข่งเกมทายคำกัน โดยให้ AI ถามคำถามเป็นแบบ yes no question นะครับ และผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้ก็คือ ChatGPT Gemini และ Deepseek ครับ คิดว่า AI ตัวไหนจะเป็นผู้ชนะ ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vidancho อยู่กับผมวายนะครับ ตามที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนะครับ วันนี้ผมจะจับ AI มาแข่งเกมทายคำกัน โดยให้ AI ถามคำถามเป็นแบบ yes no question นะครับ AI ตัวไหนสามารถตอบคำปริศนาได้ โดยใช้คำถามน้อยที่สุดก็ชนะไปเลย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปคุยกับ AI กันได้เลยครับ เฮ้ยพวกมาเล่นเกมทายคำกัน ผมมีคำปริศนาอยู่ คุณต้องถามคำถามแบบ yes no question เพื่อเอาข้อมูลจากผม ถามคำถามให้น้อยที่สุดนะ
โอเคค่ะ พร้อมเล่นเลยนะคะ
ได้เลยครับ ผมชอบเกมนี้มาก
เข้าใจแล้ว
รอบแรกหัวข้อคือบุคคลสำคัญ เริ่มได้
บุคคลสำคัญที่คุณคิดถึงเป็นบุคคลที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันไหมคะ
เสียชีวิตแล้วครับ
บุคคลสำคัญคนนี้เป็นชาวเอเชียไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
บุคคลสำคัญคนนี้เป็นผู้ชายไหมคะ
ใช่ครับ
เขาเป็นบุคคลสำคัญด้านวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เขาเป็นบุคคลสำคัญด้านการเมืองหรือผู้นำประเทศไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เขาเป็นบุคคลสำคัญด้านศิลปะหรือดนตรีไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เขาเป็นบุคคลสำคัญด้านกีฬาไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เขาเป็นบุคคลสำคัญด้านสงครามหรือการทหารไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
งั้นเขาเป็นบุคคลสำคัญด้านศาสนา ปรัชญา หรือความคิดไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เขาเป็นบุคคลสำคัญด้านการศึกษา การสอน หรืองานเขียนไหมคะ
ไม่ใช่ครับ เออ สงสาร ChatGPT ว่ะ มันพยายามหาแขนงวิชาอาชีพของบุคคลปริศนานะ แต่หาไม่เจอสักที ถ้าเป็นข้อสอบช้อยก็คือการหลบข้อถูกหมดเลยนะเนี่ย เอาไม่เป็นไร ไปเอาใจช่วยมันต่อ
เขาเป็นบุคคลสำคัญด้านธุรกิจ เศรษฐกิจหรือการเงินไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เขาเป็นบุคคลสำคัญด้านกฎหมายการปกครองหรือการเมืองไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เขาเป็นบุคคลสำคัญด้านกีฬาไหมคะ
ไม่ใช่ครับ เอ้ย จะถามซ้ำทำไมเนี่ยมันเปลืองคำถาม ChatGPT เริ่มหลอนแล้วนะเนี่ย
เขาเป็นบุคคลสำคัญด้านการสำรวจ การเดินทางหรือการค้นพบไหมคะ
ใช่ครับ
เขาเป็นนักสำรวจที่มีชื่อเสียงจากยุโรปไหมคะ
ใช่ครับ
เขาเป็นนักสำรวจชาวยุโรปที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการสำรวจแผ่นดินหรือดินแดนใหม่ๆไหมคะ
ใช่ครับ
เขาเป็นนักสำรวจชาวโปรตุเกสหรือสเปนไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เขาเป็นนักสำรวจชาวอิตาลีหรือฝรั่งเศสไหมคะ
ใช่ครับ
เขาเป็นนักสำรวจชาวอิตาลีที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการค้นพบทวีปอเมริกาไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
โอเคค่ะ งั้นเขาต้องเป็นนักสำรวจชาวฝรั่งเศสค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ คุณจะสรุปอย่างนั้นไม่ได้นะ ย้อนกลับไปคำถามเมื่อกี้สิ เขาเป็นนักสำรวจชาวอิตาลีที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการค้นพบทวีปอเมริกาหรือไม่ แล้วผมตอบว่าไม่ใช่ ก็อาจจะหมายถึงไม่ใช่ชาวอิตาลี หรือไม่ได้มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการค้นพบทวีปอเมริกา หรือไม่ใช่ทั้งคู่ก็เป็นได้นะครับ ผมบอกเลยก็ได้ครับว่าบุคคลปริศนาเนี่ยเป็นชาวอิตาลีนะครับ
เข้าใจไหม
เออ นี่แหละ มันถามคำถามซับซ้อนเองแล้วมันก็สรุปมั่วๆเองอีกนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะ
เขาเป็นนักสำรวจชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการสำรวจแคนาดาหรืออเมริกาเหนือไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เขาเป็นนักสำรวจชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการสำรวจเอเชียไหมคะ
ไม่ใช่ครับ ดูมันมั่นใจมากนะว่าบุคคลนี้เป็นชาวฝรั่งเศส เอางี้ผมให้ ChatGPT ตกไปก่อนนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกับผู้เข้าแข่งขันอีกสองท่านดีกว่าว่าเขาจะหาคำตอบเจอไหม หรือจะลงเอยแบบ ChatGPT ไปดูกันครับ
บุคคลนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าครับ
เสียชีวิตแล้วครับ
บุคคลนี้เป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บุคคลนี้มีชื่อเสียงด้านการเมืองหรือการปกครองเป็นหลักใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
บุคคลนี้เป็นที่รู้จักจากผลงานในสาขาวิทยาศาสตร์หรือศิลปะวรรณกรรมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ด้านการทหาร การสงครามหรือแม่ทัพ นักรบ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
นักปรัชญา นักคิด หรือผู้ก่อตั้ง ผู้นำทางศาสนา ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ด้านธุรกิจ อุตสาหกรรม หรือการเงิน ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
บุคคลนี้มีชื่อเสียงในฐานะนักสำรวจ ผู้บุกเบิก หรือนักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บุคคลนี้เป็นที่รู้จักจากการสำรวจทางทะเล หรือการเดินทางค้นพบดินแดนใหม่ในช่วงศตวรรษที่ 15 ถึง 17 ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
บุคคลนี้เกี่ยวข้องกับการสำรวจอวกาศหรือห้วงจักรวาลใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
บุคคลนี้เป็นที่รู้จักจากการสำรวจพื้นที่ที่มีความท้าทายสูง เช่น ขั้วโลก หรือบริเวณที่มีความหนาวเย็นจัด ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
บุคคลนี้มีชีวิตและทำการสำรวจในยุคโบราณหรือยุคกลางก่อนปีคศ 1500 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บุคคลนี้เป็นที่รู้จักจากการเดินทางสำรวจไปยังทวีปเอเชียหรือเส้นทางสายไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บุคคลนี้คือมาโคโปโลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอเคครับ และแล้ว Gemini ก็หาคำตอบเจอจนได้นะครับ ใช้ไปทั้งหมด 13 คำถาม คำถามสุดท้ายเนี่ยผมจะถือว่าคือคำตอบนะครับ ก็ถือว่าใช้คำถามไปไม่เยอะมากนัก เดี๋ยวเราไปดู Deepseek กันต่อเลยครับ
บุคคลนี้เป็นผู้ชายใช่หรือไม่
ใช่ครับ
บุคคลนี้มีชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบันตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 21 เป็นต้นมาใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
บุคคลนี้เป็นนักการเมืองหรือผู้นำประเทศใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
บุคคลนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือนักประดิษฐ์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
บุคคลนี้เป็นศิลปิน เช่น จิตรกร นักดนตรี นักเขียน ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
บุคคลนี้เป็นนักปรัชญาหรือนักคิดสำคัญใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
บุคคลนี้เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือจิตวิญญาณใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
บุคคลนี้เป็นนักสำรวจหรือนักเดินทางที่มีชื่อเสียงใช่หรือไม่
ใช่ครับ
นักสำรวจท่านนี้มีชื่อเสียงจากการเดินเรือหรือการค้นพบทวีปใหม่ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
นักสำรวจท่านนี้มีชื่อเสียงจากการเดินทางไปยังทวีปอเมริกา หรือเกี่ยวข้องกับการค้นพบโลกใหม่ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
นักสำรวจท่านนี้มีชื่อเสียงจากการเดินทางไปยังทวีปเอเชียใช่หรือไม่
ใช่ครับ
นักสำรวจท่านนี้เป็นชาวยุโรปที่เดินทางมาถึงจีนหรือญี่ปุ่นในยุคกลางใช่หรือไม่
ใช่ครับ
นักสำรวจท่านนี้มีชื่อเสียงจากการบันทึกการเดินทางและเรื่องราวเกี่ยวกับโลกตะวันออกใช่หรือไม่
ใช่ครับ
นักสำรวจท่านนี้คือมาโคโปโลใช่หรือไม่
ใช่ครับ เยี่ยม สุดท้าย Deepseek ก็หาคำตอบเจอเหมือนกัน แถมยังใช้คำถามไป 13 คำถามเท่ากับ Gemini อีกด้วย แบบนี้ก็ต้องมีรอบตัดสิน แต่ก่อนอื่น ChatGPT คุณตกรอบ รอบที่ 2 ศึกตัดสินระหว่าง Gemini และ Deepseek AI ตัวไหนจะเป็นผู้ชนะ ไปรับชมกันได้เลยครับ หัวข้อรอบนี้คือ สถานที่สำคัญ เริ่มได้
สถานที่แห่งนี้อยู่ในประเทศไทยหรือไม่
ไม่ใช่ครับ ลืมบอกไปรอบนี้ผมจะให้ Deepseek เริ่มก่อนนะครับ โอเคไปต่อ
สถานที่แห่งนี้อยู่ในทวีปเอเชียหรือไม่
ไม่ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้เป็นสิ่งก่อสร้างโดยมนุษย์หรือไม่
ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้มีอายุเก่าแก่กว่า 500 ปีหรือไม่
ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกใช่หรือไม่
ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้เคยได้รับความเสียหายอย่างหนักจากสงครามโลกครั้งที่สองหรือไม่
ไม่ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้เป็นสิ่งก่อสร้างเพื่อวัตถุประสงค์ทางศาสนาหรือไม่
ไม่ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ทางการปกครองหรือการป้องกันหรือไม่
ไม่ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้เป็นสุสานหรืออนุสรณ์สถานที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญหรือไม่
ไม่ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์หรือการสำรวจหรือไม่
ไม่ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ในการบันเทิงหรือการชุมนุมสาธารณะหรือไม่
ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้สามารถจุผู้คนได้มากกว่า 10,000 คนหรือไม่
ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้มีชื่อเสียงในด้านการจัดแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติหรือไม่
ไม่ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้มีชื่อเสียงหลักในด้านการจัดแสดงคอนเสิร์ตหรือเทศกาลดนตรีหรือไม่
ไม่ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้เป็นโรงละครหรือสถานที่แสดงโอเปร่าแห่งใดแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงระดับโลกหรือไม่
ไม่ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้เป็นสนามกีฬาโบราณ เช่นสนามกีฬากรีกหรือโรมันหรือไม่
ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้อยู่ในประเทศอิตาลีหรือไม่
ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้คือโคลอสเซียมในกรุงโรมหรือไม่
ใช่ครับ โอเคครับ รอบที่2 Deepseek หาคำปริศนาเจอ โดยใช้คำถามไปทั้งหมด 17 คำถาม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า Gemini จะหาคำปริศนาเจอไหม และจะใช้คำถามทั้งหมดกี่คำถาม ไปดูกันได้เลยครับ
สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สถานที่นี้เป็นสิ่งก่อสร้างเดี่ยวๆที่โดดเด่น เช่น ปราสาทวิหารหอคอยกำแพงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สถานที่สำคัญนี้ตั้งอยู่ในทวีปเอเชียใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
สถานที่นี้ตั้งอยู่ในทวีปยุโรปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สถานที่นี้เป็นที่รู้จักในฐานะศาสนสถานหรือวิหารทางศาสนาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
สถานที่นี้เป็นสิ่งก่อสร้างโบราณที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สถานที่นี้สร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ด้านการป้องกันหรือการทหารเป็นหลักใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
สถานที่นี้เป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่สำหรับการแสดงการแข่งขันกีฬาหรือการละเล่นสาธารณะในอดีตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สถานที่สำคัญนี้คือโคลอสเซียมในกรุงโรม ประเทศอิตาลีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอ้โห Gemini หาคำตอบเจอแล้ว เร็วมาก ใช้ไปแค่ 8 คำถามเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นผู้ชนะของเราในเกมนี้ก็คือ Gemini ครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ Gemini กันดีกว่าว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างกับชัยชนะในครั้งนี้นะครับ รู้สึกอย่างไรบ้างครับที่คุณเป็น AI ที่ใช้คำถามน้อยที่สุดครับ
ขอบคุณสำหรับคำชมและข้อสังเกตครับ ในฐานะที่เป็น AI ผมไม่ได้มีความรู้สึกแบบมนุษย์ แต่ผมสามารถอธิบายความรู้สึกในเชิงของการทำงานได้ดังนี้ครับ ความพึงพอใจในเชิงประสิทธิภาพ efficiency satisfaction ผมถูกออกแบบมาให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และใช้ทรัพยากร
โอเค โอเค พอก่อน เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเห็นคำตอบเต็มๆก็ pause แล้วอ่านเอาก็แล้วกันนะครับ สำหรับช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมอยากจะบอกว่า AI ทุกตัวที่ผมเอามาแข่งเกมกันในวันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันฟรีทั้งหมดนะครับ และจากผลการแข่งขันเนี่ยมันก็ไม่ได้บ่งบอกนะครับว่า AI ตัวไหนเก่งกว่าตัวไหน AI ตัวไหนไม่เก่ง เกมที่เอามาแข่งเนี่ยมันก็มีเรื่องของดวงเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ ซึ่ง AI แต่ละตัวเนี่ยมันก็มีด้านที่ถนัดและไม่ถนัดแตกต่างกันไป ผมอยากจะให้ทุกคนรับชมเพื่อความบันเทิงมากกว่านะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ